รับแจ้งว่าเด็กหาย
อ่า
เด็กหาย
ค่ะ
แล้วก็
คนเจอมาที่นั่นใช่ไหมใกล้ๆ
ไม่น่าจะหายไปไหน น่าจะอยู่ในบ้านช่วยให้ตำรวจมาตรวจสอบหน่อยเนื่องจากว่าห้องล็อกประตู
ห้องล็อกหรือบ้านล็อก
ห้องล็อก
ห้องล็อก
ครับแล้วก็
ตู้เย็นดังกล่าวอยู่
อยู่ในห้องที่ล็อก
เป็นห้องนอนของผัวเมียสองคู่นี้ใช่ไหม
ห้องนอนของผัวเมียครับครับ
เสร็จแล้วเราต้องงัดห้องไหมคะ
งัดห้องเข้าไป แล้วก็ไปเจอสภาพศพ
เปิดประตูอยู่ปิดหรือปิดประตูตู้เย็น
ตู้เย็นปิดอยู่
ปิดอยู่แต่มีกลิ่นออกมาเหรอ
ครับ มีกลิ่นออกมา ตอนนี้ยังตอบอะไรไม่ได้ เพราะต้องรอให้หมอ ชันสูตรให้เรียบร้อย
เท่าที่ชุดสืบสวนได้เอาสองคนนี้ไปสอบถามเนี่ยครับเขามีการให้การมีปฏิเสธอะไรบ้างฮะ
แม่ผมยังบอกอะไรไม่ได้
เขาปฏิเสธอะไรบ้างไหมครับ
ไม่ผมขออนุญาต ประเด็นนี้ขออนุญาตก่อนนะครับ
อืม
จนกว่า
เขาได้มีการตอบคำถามเจ้าหน้าที่ไหมคะ
มีครับมีตอบคำถามหมดแล้วแต่
เขาปฏิเสธว่าไงบ้างครับเขา
ผมยังบอกไม่ได้ครับนะเดี๋ยวรอให้ได้ครบทุกคน
แล้วตอนนี้เราต้องตามพ่อกับแม่ตัวจริงของเด็กมาไหม
อ๋อตามอยู่แล้วครับ
พ่อแม่ตัวจริงเราได้เรียกมายังครับตอนนี้
ยังครับยังครับ
แต่สืบทราบเป็นลูกใครแล้วใช่ไหมฮะ
รู้หมดแล้วครับ ตอนนี้รู้หมดแล้วครับรอผลจากแพทย์อย่างเดียว นะครับได้ผลจากแพทย์ยังไงเดี๋ยว นำเรียนต่อไป
ได้ค่ะ
ตอน
เด็กคาดจะเสียชีวิตไม่กี่วันยังไม่ทราบใช่ไหมฮะ
นี้ตอบได้แค่นี้ ประมาณ3 วัน
3 วัน
โอเค
ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ